เดี๋ยวส่งมาให้ส่งมาให้เดี๋ยวส่งมาให้เลย
ให้มาผิดธีมเนี่ยพี่ ไม่เอาพี่พี่ต้องช่วยผมด้วย
ช่างภาพได้ไหมคะพร้อมไหมคะ พร้อมนะ ไปค่ะ
อยากให้พูดถึงงานวันนี้หน่อย
ได้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานแถลงข่าวงานยำยำ Present Enchanted Fest สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นะครับ ก็
เป็นไงบ้างความพิเศษ
ได้ครับ ก็อันนี้เป็น Enchanted Fest เป็นก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่ได้โอกาสมาเปิดตัวแบรนด์ของ Enchanted Fest นะครับ ซึ่งจะเป็น Annual Halloween Music Festival Brand นะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะเป็น the first ever Thai Pop Thai Hip Hop Halloween Music Festival นะครับ ที่จะเนรมิตเกิดขึ้นในใจกลางกรุงเทพนะครับ ใน ยู บี Live ในห้าง The Emsphere ครับ
ค่ะแรงบันดาลใจทำไมถึงเป็นธีมนี้คะ
ผมได้แรงบันดาลใจกับ เอ่อ inspiration มาจากตอนที่ผมไปประสบการณ์วัฒนธรรมฮาโลวีนจากเมืองนอกที่สหรัฐสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้มาเปิดตัวเปิดเห็นเห็นหลายอย่างที่ไทยไม่ไม่มีมาก่อนนะครับ ก็เป็นความน่ากลัวที่สนุกนะครับเป็นปั๊มอะดรีนาลินนะครับ เป็นทุกวัยทุกสมัยสามารถมา enjoy วัฒนธรรมนี้ได้ ผมก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ให้คนไทยได้มาประสบการณ์วัฒนธรรมนี้อย่างเต็มรูปแบบครับ
มันดูเป็นอะไรใหม่ๆในเมืองไทยมากที่แบบ ศิลปินที่มีใครสร้างสรรค์ทำไมเราต้องเปิด
ใช่ เป็นเป็น culture ด้วยครับที่ผมอยากสร้างอยากสร้างครอบครัวของผมอยากสร้าง community มากกว่าครับที่ทุกคนทุกสมัยนะครับ สามารถมาสนุกกันได้สนุกสยองกันได้นะครับ มาแต่งหน้าแต่งตาแต่งชุดกันในวันค่ำคืนสุดสยองขวัญของเราได้
อันนี้อันนี้ได้ยินใช่ไหมยืนห่างไมค์มากเลย
โอหัง
<laughs> ต้องสูงกันเลย
คิดว่าความพิเศษอะไรที่แบบว่าแฟนๆต้องไม่พลาดพิเศษสุดๆที่มาเราต้องแบบว่า
คืออันนี้ผม
ใส่
Enchanted Fest ผมอยากสร้างเป็นโลกของ Enchanted มามากกว่าครับ เป็นธีมโลกที่อยากสร้างมาจากเวทมนต์หรือ Black Magic นะครับ จะมีพวกผีปีศาจสีสันกิจกรรมนะครับ มากมายที่อยู่ในธีมของ Enchanted ของเรา ซึ่งอยากให้ทุกคนไม่พลาดนะครับ อยากให้มาสนุกกันอย่างเต็มที่ได้นะครับ มามาปลดปล่อยตัวตนได้ในค่ำคืนฮาโลวีนนี้ครับ
แล้วก็ได้สองศิลปินสุดฮอตมาด้วยคุณธามไทกับ
มีมีเยอะเลยฮะมีเยอะเลยครับ
เอาวันนี้มีสองท่านทำอะไรกับ
อย่างแรกเลยนะครับ ผมรู้สึกร้อนครับตอนนี้เสื้อหนังนะ <laughs> แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับศิลปินเบอร์ใหญ่ๆหลายคนนะครับเป็นเกียรติมากๆเลย เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับรู้สึกเป็นเกียรติเช่นกันครับผมที่ได้ร่วมงานกับศิลปินเอ่อที่
อันนี้บูมแบบว่ายากนะฮะ
ครับโชคดีผมไม่ได้ใส่เสื้อหนังมาวันนี้เลยเย็นหน่อย
<laughs> รอดไปคุณ
ก็คือใช่ครับรอดครับพี่ก็คือจริง ๆ แล้วก็รู้สึกสนุก เพราะว่าตื่นเต้นด้วยครับ ยังยังไม่เคยได้ร่วมงานกับพี่ๆ ศิลปินหลาย ๆ คนอย่างนี้ครับ คือเราก็ได้ไปเอ่อ festival ต่าง ๆ แต่อันเนี้ยรู้สึกว่ามันพิเศษตรงที่แบบเออมันเป็น festival ที่เจาะจงมาที่งานฮาโลวีนโดยเฉพาะซึ่งต่างประเทศเราจะเห็นว่ามีการ trick and treat กัน ซึ่งอันเนี้ยครับมันเป็นสิ่งที่น่าจะนำเสนอให้มากขึ้นนะฮะแล้วคราวนี้พอได้อยู่ในงาน Enchanted ก็รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นด้วยครับเป็นการส่วนตัวมาก
งานนี้ก็จะเห็นศิลปินศิลปินแต่งตัวแต่งหน้ากันจัดเต็มไหมคะ
เดี๋ยวจะมีการหลอกครับมีการหลอกเกิดขึ้น คือผมอาจจะไม่ไปวันนั้น
ไป
อ่าก็คือหลอกให้คนดูไปครับ
หลอกหลอกให้คนงง
เออแต่เราแต่เราไม่ไปเนาะเออ
หลอกให้คนงงนะอันนี้
ไปไปโอ้
แล้วศิลปินมากี่ชีวิตยังไง spoil ได้ไหมคะ
น่าประมาณแปด
spoil ได้
เจ็ดมีเจ็ดวงทั้งหมดครับมีเจ็ดวงครับ
เราเราพูดได้แล้วหมดหมดได้แล้วใช่ไหมคะว่ามีใครบ้าง
ใช่ครับมีมีมีพี่อภัยนะครับมี D GERRARD แล้วก็มีเอ่อพี่เทปเทปคาร์เตอร์นะครับมี
แล้วก็มี พี่นนทนนท์ใช่ไหม
นนท์นะครับมีมีพิกซี่นะครับ
อยากดูอยากดูอยาก
พิกซี่เราซิ
ครับผมอยากดูทุกคนเลยครับอยากดูทุกคน
แล้วก็มีพี่โอมนะครับยังโอมครับผมครับผม
เรียกว่าถ้าแฟนๆมาก็คือแบบเต็มอิ่มกลับบ้านแน่นอน ทั้งความหลอนแล้วก็
แน่นอนครับห้ามพลาดทีเดียวครับก็ศิลปินที่ผมเลือกมาผมชื่นชอบอยู่แล้วนะครับผมเป็นผมเป็น เอฟ ซี ของพี่ๆอยู่แล้ว
ขอบคุณมาก
ครับเพลงผมก็ฟังเกือบทุกวันใน Spotify อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพี่พี่ธารกับพี่บิ๊กนะครับ
อย่างของพี่ธารนี่เพลงอะไรคะ
ตอนนี้ฟังฟังอัลบั้มใหม่อยู่ครับไม่ต้องรอก็อย่างดีเลยครับดีแล้วก็
หมายถึงไม่ต้องรอแล้วฮะคือไปได้เลย
ไม่ต้องรอมาได้เลยครับครับ
อ่า คือไปได้เลย
อยากให้ฝากนิดนึงค่ะจัดงานที่ไหนในฝากยังไง
ได้ครับก็งานยำยำ Presents Enchanted Fest สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะจัดที่งาน ยู โอ บี Live ในห้าง เอ็ม Sphere นะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ วันตรงกับวันฮาโลวีนเลยครับ
ค่ะพี่บิ๊กฝากนิดนึงค่ะแบบที่ฝาก
ครับผมฝากด้วยนะครับวันฮาโลวีนนี้ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะไปที่ไหนมาที่งาน Enchanted Fest ได้เลยนะครับรับรองคุณจะเต็มอิ่มกับ mystic ความเป็นเอ่อเวทมนต์และแน่นอนแล้วก็เป็นผีผีนะครับปีศาจนะครับจะได้ตื่นเต้นแล้วเร้าใจไปด้วยกัน
จบที่เราพี่ทาง
โอ้โหจบที่ผมซะด้วยเลือกถูกคนซะด้วย โอ้สนุกแน่สนุกแน่นอนครับเพราะว่าผมก็ไปเพื่อสนุกเหมือนกันฮะอันนี้ตัวผมเองรับรองครับผม
เราต้องปิดสวย
โอเคค่ะ
ๆโอเค
ขอ insert แป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะเปิดนะคะ